สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าผมได้รีวิวตัว iPhone สิบหก Pro และ iPhone สิบหก ไปแล้วนะครับ มันก็จะมีอยู่รุ่นหนึ่งนะครับที่ผมได้อันนี้คือไปซื้อมานะครับ นั่นคือ iPhone 16 Pro Max มันมีดีอย่างไร และทำไมคนอยากได้เยอะขนาดนั้น มันคุ้มค่าหรือเปล่า พร้อมแล้วเรามารับชมคำตอบได้เลยครับ สำหรับการรีวิว iPhone 16 Pro Max นะครับ หลายคนก็คงอยากรู้ว่าแล้วทางช่องเราจะทำอย่างไรในเมื่อเรารีวิว iPhone สิบหก Pro ไปแล้วนะครับคำตอบง่ายนิดเดียวครับ เราจะรีวิวในเรื่องของขนาดตัวเครื่องนะครับ การจับถือ แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของรายละเอียดต่างๆ ที่เป็นปลีกย่อยที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าแล้วมันทำได้จริงๆ หรือเปล่าสำหรับ Pro Max ที่เราต้องจ่ายมาเกือบ ห้าหมื่น บาทในตัวเริ่มต้น พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับตัวเครื่อง iPhone 16 Pro Max นะครับ มีขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเก้า นิ้วนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรเลย หลังจากที่เราได้รีวิวนะครับ ในเรื่องของตัว iPhone สิบห้า iPhone สิบหก Pro ไปแล้วนะครับ ก็หลายคนบอกว่า เอ้ย มันใหญ่จังเลยนะ มันใหญ่เทียบเทียบกับคู่แข่งเป็นยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ นั่นก็คือหนีใครไม่พ้น เราก็หนีเครื่องนี้ไม่พ้นนะครับ Samsung เอส ยี่สิบสี่ Ultra ของผมเองนะครับ ก็พบว่าขนาดตัวเครื่องนั้นเตี้ยยังเตี้ยกว่านะครับ ก็คือเอาง่ายว่ามันยัง compact ที่จะพกพาได้ง่ายกว่า แล้วก็ความหนาของตัวเครื่องนั้นก็เรียกได้ว่า ไม่ได้หนาขึ้นนะครับคือหนาขึ้นนิดเดียวก็ไม่ได้หนาอะไรมากมายนักนะครับ ดังนั้นเนี่ย iPhone ก็ยังคงความโค้งมนนะครับ อาจจะจับตัวลื่นได้ทางข้างล่างนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็น Samsung นะครับ มันก็จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้นั่นเองครับ อ่ะ โยน Samsung ออกไปนะครับต่อไปเรามาดูในส่วนของปุ่มนะครับ ก็ด้านนี้ยังคงเป็นเหมือนเดิม แต่ Camera Control สิ่งที่เราอยากจะให้คุณสังเกตก็คือปุ่มนั้นอะ ตำแหน่งมันเหมือนกับตัวรุ่นธรรมดาและรุ่น Pro เลยนะครับ แต่ว่าตัวเครื่องนั้นใหญ่ขึ้น ดังนั้นถ้าตัว Plus นะครับ ก็จะมีลักษณะปัญหาแบบเดียวกันก็คือ นิ้วเล็กกดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าตัวของเครื่องนั้นคุณจะต้องอุ้มประมาณนี้ มันถึงจะกดได้ ผมคิดคิดว่ามันน่าจะ ย้ายตำแหน่งมานิดนึงนะครับ เพื่อจะทำให้กดได้ง่ายขึ้นนะครับ Benchmark ก็คือเรื่องหนึ่งที่หลายคนให้ความสำคัญนะครับ นั่นก็คือว่ามันจะเป็นอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเราต้อง test หนักๆนะครับจาก AnTuTu นะครับทำได้ที่ หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่น สี่พันหกร้อยสามสิบสอง คะแนน ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Geekbench ครับ ซี พี ยู ทำได้เท่านี้ครับ Single Core สามพันสองร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ Multi Core ทำได้ที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสี่ ถือว่าค่อนข้างดุเด็ดเผ็ดมันเลยนะครับ ถามว่าทั้งสองตัวนี้เยอะกว่าตัว Pro ไหมใช่ครับ เยอะกว่าตัว Pro ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ ทรี ดี Mark ครับ ทรี ดี Mark นะครับก็ตัว Solar Based Ray Test ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถือว่าค่อนข้างเสถียรเลยทีเดียว การใช้งาน Ray Tracing ถือว่าใช้ได้ได้ แล้วก็รวมไปถึงถ้าเป็นโปรแกรมอื่นๆนะครับ ที่ทดสอบออกมานะครับ ก็เรียกได้ว่าคะแนนถือว่าดีนะครับ แล้วตัวที่เป็น Wireless Ray Test นี่ก็เรียกว่า โอ้โห คะแนน อิ่มเลยนะครับ ถือว่าอิ่มหนำสำราญมากสำหรับตัวนี้นั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องกราฟิกอะผมไม่ค่อยเป็นห่วงแล้วล่ะ แต่สิ่งที่อาจจะน่าเป็นห่วงนิดๆนะครับ นั่นก็คือเรื่องของตัวการทดสอบของเรานั้นพบว่าแบตเตอรี่ ถ้าสมมติว่าเรามีการ test อย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็จะกินแบตเร็วนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบอีกอันหนึ่งก็คือ เล่นเกมไปเลยแล้วกันเนาะกับกับเกมที่ชื่อว่า แซด แซด หรือว่า Seamless Zone นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ อือหือเอาเขาเขาสิตอนนี้คือ มันไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ เพราะว่าเหมือนว่ามันจะต้องมีการชาร์จไฟเกิดขึ้นนะครับสำหรับในตัวของเกมนะครับ แต่ว่าเราก็ยอมชาร์จนิดหนึ่งแล้วกัน เอาละครับ ตอนนี้เราจะมาทดลองเล่นเกมกันนะครับกับ แซด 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 นะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่ล่าสุดตอนนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีเกมหนึ่งนะครับ ออกเป็น Ray Tracing เดี๋ยวเราค่อยว่ากันในอนาคตนะครับ ซึ่งเป็นของค่ายนี้แหละครับ แต่ว่าที่เรายังเล่นเกมนี้อยู่เพราะว่าตอนนี้คือเราจะดูว่าเกมนี้กับการแสดงผลแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็เป็น game mode ด้วยเนี่ย มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ผลที่ได้กันตอนนี้ในเรื่องของการแสดงผลก็ถือว่าค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ค่อนข้างรวดเร็ว และก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าใครที่เป็นคอเกมนะครับ ก็เรียกได้ว่าตัว Pro และ Pro Max นะครับ ก็ยังตอบสนองได้ดี แต่ว่าตัวธรรมดาก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่อย่างใดนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมจบประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องต่อไปกันนะครับ นั่นก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ว่าในรุ่นนี้มันเป็นอย่างไรนะครับ เอาละครับ ตอนนี้พูดถึงในเรื่องของการเล่นเกมแบบยาวๆกันนะครับ เพราะว่าตัว Pro นั้นเราก็บอกว่ามันก็จะเกิดความร้อนอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าในตัวของรุ่น Pro Max นะครับ ก็อย่างที่เราสังเกตอยู่นะครับ ว่าอุณหภูมินั้นก็เรียกว่ายังร้อนอยู่นะครับสำหรับคนที่แบบเล่นเกมหนักๆนะครับ แต่มันก็ดีกว่า iPhone สิบห้า Pro Max นะครับ ที่เราเคยลองก่อนหน้านี้ว่าเอะอะแป๊บหนึ่งก็ร้อนนะครับ แต่ว่านี่คือมันร้อนเพราะว่าเป็นสถานการณ์ของเรื่องของในเรื่องการเล่นเกมมากกว่านั่นเองครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของแบตเตอรี่กันว่าแบตเตอรี่นั้นเป็นอย่างไรกันเลยครับ
I'm glad you made up your mind.
สำหรับในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับกับขนาดประมาณช่วงเกือบ สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับก็พบว่าในเรื่องของการตอบสนองอะไรต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับในการแสดงผลนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้เราใช้งานอยู่ประมาณ สามชั่วโมงสี่สิบนาที ถือว่าค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่นะครับดังนั้นถ้าสมมุติว่าเป็นคนที่ใช้งานหนักๆเนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างจะกินประมาณนึงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่ใช้งานแบบทั่วไปอะไรเงี้ยผมคิดว่ายังไงก็อึดอยู่แล้วนะครับดังนั้นในเรื่องของการทำงานอะไรต่างๆผมว่า iPhone 16 Pro Max นะครับตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะลงตัวและดีเลยครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรีวิวสั้นๆนะครับของ iPhone 16 Pro Max ตัวนี้จะสั้นกว่าชาวบ้านชาวเมืองเพราะว่าเบสพื้นฐานก็คือจาก iPhone สิบหก ปกติเลยและผสม iPhone สิบหก Pro เข้าไปทำให้ได้ ตัวนี้ขึ้นมากับขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่า iPhone สิบหก Pro นะครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับราคาของตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากตัวปีที่แล้วมากนักนะครับโดยเฉพาะตัว สองร้อยห้าสิบหก ที่เคาะเท่าเดิมเลยนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือก็จะมีการลดราคาลงไปนิดๆหน่อยๆตามค่าเงินนั่นเองครับถามว่ามันคุ้มไหมถ้าเป็นคนที่ต้องใช้งานเกี่ยวกับการถ่าย production แบบยาวๆนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักจอใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้ก็ยังเหมาะสมอยู่นะครับแต่ไหนก็ตามครับราคามันค่อนข้างที่จะสูงกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขานะครับและปีนี้รุ่น Pro ออกมาค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับทำให้หลายคนที่มองว่าเอ้ยไม่อยากได้ขนาดที่ใหญ่ก็ไปรุ่น ก็ไปเลือกรุ่นที่เล็กและก็ได้ฟังก์ชันที่เรียกว่าพอๆกันได้เลยนะครับสำหรับราคาของ iPhone สิบหก Pro Max อยู่ที่ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทในรุ่นเริ่มต้นนั่นเองครับ ก็ใครที่อยากได้นะครับ ตอนนี้พูดเลยนะครับว่า Apple Store อาจจะยังต้องรอนะครับ ก็น่าจะประมาณเดือนหนึ่ง ถ้าใครรีบอาจจะต้องแบบว่า ไปลองหาดูว่าเพื่อนเพื่อนใครใช้แล้วขายหรือเปล่านะครับ น่าจะดีที่สุด แต่ว่าถ้าเป็นผมก็อดใจรออีกนิดนึงครับ เดี๋ยวมันก็ พร้อมจะขายแล้วนะครับ และก็อาจจะแก้ปัญหาบั๊กเบิกอะไรในตัวของงานประกอบได้อีกเช่นเคยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวในนั้นรอติดตามชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ทางข้างล่างนี้ และใน Facebook dot com slash biggliveblog เช่นเคยครับ